สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์อัปเดตสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับเนโต้ที่นำโดยสหรัฐเนี่ยเสียรังวัดหรือไม่นะ การต่อสู้รบในสงครามยูเครนมามากกว่า 2 ปีนะจนจะเกือบ 2 ปีครึ่งอยู่แล้วนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ได้รับการหนุนหลังนะจากกลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือนะทางการทหารส่งอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะเข้ามามากมายนะจากเหล่าสมาชิกเนโต้ก็ดี นะและการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะของรัสเซียอย่างหนักหน่วงมาตลอด 2 ปีของสหภาพยุโรปก็ดี แต่ก็ยังไม่สามารถนะครับช่วยเหลือยูเครนให้มีชัยชนะเหนือรัสเซียได้หรือแม้แต่นะรุกโต้กลับนะยึดคืนบรรดาดินแดนที่ถูกรัสเซียผนวกไป นับวันนะครับมีแต่ข่าวความคืบหน้าของกองทัพรัสเซียและความพ่ายแพ้ล้มเหลวและก็การสูญเสียของกองทัพยูเครนทำให้ภาพลักษณ์นะครับของความเข้มแข็งโดยรวมนะของทางรัสเซียเนี่ยมีเหนือกว่าทางตะวันตกที่นำโดยสหรัฐที่กำลังหนุนหลังยูเครนอยู่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ถ้าจะบอกว่านะครับการมีชัยชนะของรัสเซียเหนือยูเครนที่ได้รับการหนุนหลังความช่วยเหลือต่างๆจากทางกลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ มันทำให้เนโต้นะเสียรังวัดไปเยอะในเวทีโลกนะครับก็ไม่น่าจะผิดนะอันนี้ในมุมมองส่วนตัวนะครับ ความรู้สึกมันเป็นเช่นนั้นซึ่งหลายคนอาจจะเห็นต่างหรือแย้งก็เป็นไปได้นะครับว่าภาพลักษณ์เนโต้ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่ามุมมองส่วนตัวเห็นรัสเซียที่สู้ไม่มีถอยมาตลอด 2 ปีกว่าพร้อม back นะด้วยอาวุธนิวเคลียร์ที่พร้อมแลกกับกลุ่มตะวันตกต้องบอกว่าชัดเจนในเป้าหมายและจุดยืนของรัสเซียตั้งแต่เริ่มต้นของสงครามนับตั้งแต่เส้นแดงนะครับที่ปูตินร้องขอแต่ถูกปฏิเสธนะจากทางกลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ จนเกิดเป็นความขัดแย้งและสงครามยูเครนขึ้นในที่สุด ยูเครนนะครับที่พังพินาศย่อยยับนะเพราะเป็นสมรภูมิรบนะวัดกำลังของรัสเซียและกลุ่มตะวันตก เนโต้และก็สหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดนะครับที่เรียกว่า miscalculation หากยูเครนนะครับวางความเป็นกลางตั้งแต่แรกนะครับก็คงนะไม่ใช่สภาพเสียหายนะยับเยินอย่างทุกวันนี้นะครับเพราะว่า รัสเซียเนี่ยจะหาเรื่องรุกรานมันก็ทำไม่ได้นะครับมันน่าเกลียดเกินนะ และตะวันตกเนี่ยจะรุกรานเนี่ยมันก็ไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่านโยบายเนโต้เราจะไม่เห็นนะเขาจะไม่รุกรานนะชาติอื่นๆก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้ายูเครนนะวางความเป็นกลางตั้งแต่แรกนะครับนะก็ไม่น่าจะเกิดสภาวะนะที่เป็นเหตุอ้างนะให้รัสเซียนะเข้าทำสงครามนะบุกยึดนะผนวกในดินแดนต่างๆของยูเครนได้นะครับแต่เมื่อตัดสินใจมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะผมมองว่าอันนี้เป็นการประเมินนะสถานการณ์ผิดพลาดนะเรียกว่า miscalculation หรือไม่ นะทำให้ยูเครนเนี่ยทุกวันนี้นะครับเรียกว่าเสียหายนะย่อยยับหนักทีเดียวนะครับ นะกลายเป็นสมรภูมินะทดสอบอาวุธต่างๆนานานะครับระหว่างรัสเซียกับทางด้านตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมเห็นนะภาพลักษณ์ที่ผมมองเห็นนะครับอันนี้คือติดตามข่าวนะจากช่องข่าวต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นกลางนะฮะนั่นคือช่องข่าวของอินเดียเขา นะครับซึ่งผมไม่ได้แนะนำมาจากช่องข่าวทางตะวันตกนะครับหรือว่ามาทางด้านรัสเซียนะว่าหรือว่าจีนโดยตรง แต่ว่าเอาช่องข่าวที่เป็นกลางนั่นคือมาจากช่องข่าวอินเดียนั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ